คันเฮ็ดบุญในชาตินี้ได้ชาติต่อไปของชาติหน้านำบ่ ชาติอื่นๆนำ
อ๋อ แม่ออกเพิ่นถามว่าถ้าหากว่าเฮ็ดบุญชาตินี้ มันจะส่งผลไปใน ชาติหน้าแม่นบ่ และชาติต่อๆไปเด้มันจะส่งผลอีกบ่ พระพุทธเจ้าได้แสดงเรื่องของกรรมเอาไว้ กรรมก็เว้าทั้งบุญเว้าทั้งบาปแม่นบ่ พระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมนี่มีอยู่3ประเภท จื่อเด้อ 1 ทิฏฐธรรมิกัตถะ 2 อุปปัชชะ 3 อปราปะระ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมเนี่ยกรรมที่เฮ็ดในชาตินี้แล้วส่งผลใน ชาตินี้ อุปปัชชะเวทนียกรรมเนี่ยกรรมที่เฮ็ดชาตินี้แต่ส่งผลในชาติถัดไป ส่วนอปราปะระเวทนียกรรมกรรมที่ส่งผลถัดจากภพหน้าไปอีกจนกว่าเจ้าจะปรินิพพาน มันบ่ยอมเด้ บุญก็ตามบาปก็ตามที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วนี่นะมันจะนำเฮาไปจนฮอดมื้อปรินิพพานพุ่น มันบ่ยอมพระพุทธเจ้าเด้เคยเฮ็ดบ่ดีกับไผหลายต่อหลายครั้งในอดีตผ่านมา ฮอดมื้อปรินิพพานพระพุทธเจ้าก็ยังต้องเสวยทุกข์อยู่แม่นบ่ พระเทวทัตก็ยังกิ้งหินไปทุบมันเด้ หินแตกไปถึกพระบาทได้รับทรมานก็ย้อนหยังกรรมมันตามไป มันบ่ได้บอกว่าเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วค่อยบ่ส่งผลมันบ่บอกเจ้าจะเป็นไผค่อยบ่สน ความเป็นจริงมันเป็นไปนี่ วัฏจักรของมัน เพราะท่านบุญก็ตามบาปก็ตามที่พวกเฮาเฮ็ดแล้วมันจะบ่หายไปไส มันได้โอกาสส่งผลชาตินี้มันก็ส่งผลชาตินี้ คันว่าโตส่งผลชาตินี้มันส่งผลบ่ได้มันมีโตอื่นที่เกิดขึ้นพร้อมกันมันนำเจ้าไปชาติหน้า โตที่ส่งผลชาติหน้านี่นะ มันหมดอายุของมันแต่ว่าในขณะที่เจ้าเฮ็ดเทื่อนึงอ่ะ มันมีทั้ง3อย่างเลย ในขณะจิตที่เกิดขึ้นในวิถีเดียวกัน มันมี7ดวงอันนี้เว้าให้ฟังเด้อพ่อแม่ออกอาจจะเข้าใจได้บ่เข้าใจได้ก็บ่เป็นหยัง7ดวงนี่นะ ดวงที่1กับดวงที่7นี่นะมันจะให้ส่งผลชาตินี้และชาติต่อไป อีก5ดวงเครื่องกลางนี่นะ มันจะนำไปจนฮอดมื้อเจ้าปรินิพพานมันได้โอกาสตอนไหนมันก็ส่งผลเลย ส่งผลให้เจ้าตอนนั้น บุญคือกันบาปคือกัน บุญก็นำไปบาปก็นำไปบ่เคยละเว้นเฮาเลย แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนาะก็ตอบได้ว่า บุญที่เฮ็ดแล้วส่งผลในชาตินี้แด่ ชาติหน้าแด่ และชาติต่อๆไปแด่ อีกจักร้อยชาติพันชาติบ่ฮู้แหละ มันจะนำไปตลอด จนกว่ามันจะได้โอกาสส่งผล เหมือนกับหมาพาล หมาพาลนี่เวลามันเห็นกวางเห็นฟานมันจะนำเลย แม่นบ่ ทันตอนใดมันก็กัด บ่ทันมันก็นำจนมันหมดแฮงพู้นแหละ ฮอดบ่อนใดมันทันบ่อนใดมันก็กัดเข้าเลย กรรมชั่วกรรมดีคือกัน มันก็นำเฮาอยู่แบบนี้แหละ มันได้โอกาสตอนใดมันก็ส่งผล ตอนกรรมดีได้โอกาสมันก็ส่งผลให้เฮาเห็นภาพดี ฟังเสียงม่วนเป็นต้น ตอนกรรมชั่วมันได้โอกาสส่งผล มันก็เฮ็ดให้เฮาได้เห็นภาพบ่ดี ฟังเสียงบ่ม่วนเป็นต้น นี่เป็นลักษณะของกรรม ผู้ใดก็เว้นบ่ได้ พระพุทธเจ้าก็ต้องตกอยู่ขอบเขตของกรรม พระเจ้าก็บ่สามารถที่จะตัดกรรมตัดเวรถิ่มได้ บ่มีเลยเนาะ ตอบให้แบบนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าเข้าใจบ่ น่าจะเข้าใจ